สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมา มาชำรากให้ดูนะคะ เขาจะมีโคนติดอยู่นิดหน่อย นะคะ โคนเขาจะประมาณนี้นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นรากนะคะ ทีนี้ เหมือนเขาใกล้จะเน่า เราก็เอาขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วก็ ชำเลยค่ะ ใส่ดิน ใส่ดินให้เขา เอารากลงไปก่อนเนาะ รากลงไปก่อน ก็ใส่ดินนะคะ ใส่ดินก็ ขอเคาะหน่อยหนึ่งให้เขาแน่น เขาพอแน่น เอาแบบพอแน่นเนาะ ไม่เอ็น นะคะ ใส่ลงไป ดินเนี้ยก็ น้ำเนี่ยใช้แค่แค่พอชุ่มนะคะ ให้เขาแบบ พอดินเริ่มเยอะเราก็กดเขานิดนึงเนาะ ขยับขยับเขา ก็ใส่ลงไป ให้ ไม่ต้องให้จมแบบมิดเลยนะคะ เหลือรากนิดหน่อยก็ได้ ให้โผล่ให้เห็นรากนิดนึง ให้รากลอยนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ แบบนี้ให้รากเขาลอยอยู่นิดหน่อย จะเห็นว่ารากเขาลอยอยู่นิดหน่อยนะคะ เนี่ย แต่ไม่ได้ให้จมทั้งหมดนะคะ ถ้าให้หัวจมเนี่ยเขาจะเน่านะ เพราะฉะนั้นเราให้ให้โคนเขาอยู่ข้างบนนิดนึง แล้วก็ ให้เขารากเขาโผล่มานิดนึง ให้เขาได้อากาศนะคะ แล้วก็ดินก็ชุ่มนิดหน่อย จะลดน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ เอาแค่พอชุ่มนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ครอบเข้าไว้ค่ะ นะคะ ครอบไว้เลย เวลาชำกดรอบๆโคนโคนเง่านิดๆนะคะ กดให้แน่น นิดนึง แล้วก็ ครอบเข้าไว้ ก็จะเป็นแบบอับอากาศนะคะ <laughs> ขวดก็เกเร ขวดเกเร ขวดดิ้น นี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ตั้งไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า เขา จะงอกยอดใหม่ไหม